สวัสดีครับจากร้านของเล่น ThaielectricToy.com นะครับพบกันอีกครั้งเป็นประจำสำหรับการรีวิวของเล่นนะวันนี้ผมก็จะมารีวิวของเล่นอีกชนิดหนึ่งมันคือตัวปืนอัดลม MP885 นะครับรูปทรงของมันก็คือตัวปืน AK47 นั่นเองมาทีนี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูดีกว่านะครับว่ามันมีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างนะครับ โอเค ผมดึงกล่องมาเรียบร้อยแล้วมาดูกัน อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะครับไอ้ที่เห็นเป็นว่างๆคือมันไม่มีให้นะแล้วก็มา ดูทีละชิ้นอันนี้จะเป็นตัว กล้อง แล้วก็มันจะมาพร้อมกับตัวเลเซอร์ นะครับนี่สามารถเปิดใช้ได้นี่นะ ส่องได้จริงๆสำหรับตัวกล้องเนี่ยจะไม่มีเลนส์นะครับเป็น ไม่มีเลนส์ไม่สามารถซูมได้เลยเอาไว้ส่องอย่างเดียวนะ นี่โอเคนะครับ อันนี้เป็น แมกกาซีน ถัดมาอันนี้จะเป็นกระสุนที่แถมให้แถมมาให้น้อยมากเลยถ้าซื้อกับผมเนี่ยผมจะมีแถมแยกไปให้อยู่แล้วนะครับผมประมาณ300นัดประมาณ1ถุงอะเนาะ ลูกกระสุนจะใช้เป็นขนาด6มิลนะครับเป็นกระสุนพลาสติก หรือจะเป็นเซรามิกหรือจะเป็นลูกแก้วก็ได้ลูกเหล็กใช้ไม่ได้นะครับแต่ที่แถมให้จะเป็นพลาสติกเนาะอ่ะมาดูที่ตัวปืนกันสวยนะ ตัวปืนวัสดุมันจะเป็นพลาสติกทั้งตัวนะครับผม ส่วนที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยจะมีการพิมพ์ลายไม้ลงไปด้วยค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว สำหรับเนื้อพลาสติกผมว่าไม่ค่อย เนียบเท่าไหร่นะแต่ก็สมราคาครับราคามันไม่เท่าไหร่ มา ดูกันใกล้ๆเลยกัน นี่ดูเห็นไหมครับ ยังมีความไม่เนียบอยู่บ้างแต่ก็แลกมากับ ด้วยราคาที่ย่อมเยา นะ มาทีนี้เดี๋ยวผมมาประกอบกันดีกว่าว่า พอประกอบเสร็จเนี่ย รูปร่างอ่ะมันจะเป็นอย่างไร ก็ใส่กล้องลงไปครับนี่แล้วก็ตามด้วยแมกกาซีนนั่นเอง มา เรามาวัดขนาดกันดีกว่าว่าเวลาประกอบแล้วเนี่ยความยาวทั้งสิ้นอ่ะมันจะเท่าไหร่ ความยาวของปืนเนี่ยจะอยู่ที่72เซนติเมตรนะครับถ้าเป็นหน่วยนิ้วก็จะเป็น28นิ้ว นะ ก็ผมไม่เคยจับปืน AK47 ตัวจริงเนาะเลยไม่ทราบว่ามันขนาดเท่าจริงหรือไม่ก็คุณก็ นำข้อมูลที่ผมให้ไปเนี่ยไปลองดูตามอินเทอร์เน็ตเอาแล้วกันนะครับผมมีความรู้แค่นี้แหละมา ดูรอบๆกัน ไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับไม่สามารถ safety ได้ อันนี้ถอดได้ไหมถอดได้ บริเวณปลาย หมดแล้วไม่มีอะไรเลยเป็นปืนอัดลมจริงๆเลยครับไม่มีลูกเล่นใดๆทั้งสิ้นมา ลองใส่ลูกกระสุนดูครับ สำหรับลูกกระสุนที่ใช้เนี่ยผมแนะนำเป็นลูกกระสุน พลาสติก เท่านั้นนะครับผมหรือถ้าคุณมีกำลังทรัพย์หน่อยเนี่ยคุณก็ขยับไปเป็นลูกเซรามิกหรือลูกแก้วก็ได้แต่ผมแนะนำอย่างนี้สาเหตุที่ผมชอบแนะนำไอ้ปืนลูกพลาสติกเพราะว่า ลูกพลาสติกพวกเนี้ย มันราคามันไม่ค่อยแพงมากแล้วเวลาคุณยิงออกไปเนี่ยถ้าคุณเก็บได้เนี่ยมันสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้มันไม่เหมือนพวกลูกเซรามิกลูกแก้วไอ้พวกนั้นอะราคาค่อนข้างสูงแล้วเวลายิงออกไปเนี่ยเวลามากระทบ กับวัสดุหรือวัตถุใดๆเนี่ยมันจะแตกออกไปเลยจะไม่สามารถนำมา reuse ใช้ได้ใหม่นะครับผมและลูกเนี้ยหาได้ง่ายราคาถูกนะไอ้ลูกเซรามิกลูกแก้วเนี่ยเก็บไปใช้กับพวกปืนราคาแพงๆดีกว่าไอ้ปืนเนี้ยราคาหลักร้อยเนี่ย ใช้ลูกพลาสติกก็พอแหละมา ผมเกือบลืมเลยว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่มาชั่งกันก่อนก่อนที่จะใส่ ลูกยิง น้ำหนักโดยรวมจะอยู่ที่546 กรัมนะครับครึ่งกิโล มา ใส่ลูกกระสุนเลยครับ เอาใส่สัก 3-4 เม็ดพอละยิงคร่าวๆเนาะพอดีผมไม่มีเครื่องวัดนะครับ อีกสักนิดนึง พอละยิงคร่าวๆพอ ระบบจะเป็นระบบอัดลมชักยิงทีนัดนะครับ ดึงคันล่างทางด้านนี้ นะ นี่ดึงให้เด็ดขาดภายในทีเดียวนะครับอย่าเก๊ๆกังๆนะเดี๋ยวลูกกระสุนมันจะติดขัดได้เหมือนเดิมครับยิงใส่ ตัวกระป๋องน้ำอัดลม โอ้ โอ้แรงนะเนี่ย ดูดิ สำหรับผมถือว่าแรงนะถ้าเทียบกับที่จับมาหลายๆตัว พอได้เลย มาอีกสนัดดูครับ นี่นะชักปืนอัดลมนะครับชักให้มันเด็ดขาดสักทีเดียวนะครับอย่าเก้งๆกังนะปึ๊บเนี่ยทีเดียวเอาให้เด็ดขาด มาครับ โอ้แรงนะแรงนะเกือบทะลุเลยนะ ทำเป็นเล่นนะราคาเนี่ย ราคาไม่แพงมากด้วยนะครับผมสาเหตุที่ผมไม่บอกราคาลงไปเลยเพราะว่า มันบางทีเนี่ยแต่ละล็อตอะราคามันไม่เท่ากันมันจะส่งผลกับ ราคาหน้าเว็บ ถ้าผมบอกไปว่าวันเนี้ยผมขายเท่าเนี้ย แล้วอีกสักปี 2 ปีถัดมาราคามันไม่ใช่ มันก็เดี๋ยวคุณก็จะมาโวยวายผมอีกว่าทำไมของราคามันไม่เต็ม ก็ถ้าจะอยากทราบราคาและสนใจที่จะซื้อเนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนี้ไว้ให้อยู่แล้วนะครับผม มาครับผม มาสรุปเลยดีกว่า ตัวปืนก็มีความสวยในระดับหนึ่งเนาะ ใช้ได้เลยแหละ ถ้าคนที่หาปืนอัดลมยาวๆ สวยๆ ไว้ยิงเล่นที่บ้าน เอาไว้ยิงนกที่มันเกาะตามชายคา เอาไว้ยิงไล่สัตว์ ไล่แมว ไล่หมา ไล่ลิง อะไรพวกนี้ได้ มันไม่เกิดอันตรายแก่พวกเขามาก พวกนี้ความแรงมันไม่ได้ทำบาดเจ็บขนาดนั้นนะครับ แค่ยิงใส่เขา เขาสะกิดนิดนึงนะ เขาตกใจวิ่งหนีแล้ว จุดประสงค์เอาเท่านี้พอนะครับ อย่าฆ่าแกล้งกันเลย แค่นี้เขาก็กลัวจะแย่อยู่แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิม ถ้าใครสนใจเนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาแล้วครับ สวัสดีครับ